สวัสดีครับเจนะครับ BitcoinMiner นะครับ วันนี้เราก็จะมาดูนะครับการแก้ปัญหานะครับ ให้สามารถขุด ETHW ได้นะฮะคือถ้าเกิดก่อนคลิปก่อนหน้านี้นะครับ เราลองเปลี่ยนไปขุด ETHW แล้วมันไม่ขุดนะครับ มันมีปัญหาอยู่นะฮะคืออะไรเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ อย่างแรกนะครับETHW เนี่ยมันจะคล้ายๆกับ ETH นะครับ ถ้าใช้เฟิร์มแวร์ของ ETC นะครับ ในการขุดเนี่ย มันจะเกิดปัญหาในการขุดที่ขุดไม่ขึ้นนะครับ ขุดเข้า ETHW Pool Binance นะครับ ตัวนี้นะ ตัวนี้ไม่มี 001 นะครับ อันนี้เป็นเฟิร์มแวร์เก่านะฮะ แล้วเรามาดูที่ Binance นะครับ เนี่ยใน Binance นะครับ ใน status นะครับ มันจะเข้ามาเป็นเจ้าตัวของ 0017 อะไรเนี่ยครับ ACB อะไรเนี่ยครับ ประมาณนี้นะครับ ซึ่งไม่ใช่ตัวนี้นะ มันคืออีกตัวหนึ่งที่เราตั้งค่าไว้ อันนี้คือตัวนี้นะครับ ที่เราตั้งค่าไว้คือตัว 001 นะครับ มันเข้าเพราะว่าตัวนี้เป็นเฟิร์มแวร์เก่าที่เป็น ETH นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นเฟิร์มแวร์ใหม่ที่เป็น ETC มันจะขุดแล้วไม่เข้านะครับ มันแรงขุดขึ้นนะครับ แต่ว่าจะขุดไม่เข้าตัวของ Binance นะครับ เนี่ยมันก็จะไม่ reject ด้วยนะ แต่ว่าขุดไม่เข้านะครับ ถ้าเข้ามันจะเป็นชื่อ 00 ชื่อที่มันไม่ใช่ 001 นะครับ เป็นชื่อเรียงออกมานะครับ งั้นวิธีแก้ทำยังไงนะครับ เราต้องไปโหลดเฟิร์มแวร์นะครับ ตัวเก่ามาใช้นะครับ ก็คือไปที่เว็บ Bitmain นะครับ แล้วไปที่ Support นะครับ แล้วเลือกเป็นเฟิร์มแวร์นะ แล้วก็เลือกตรงนี้นะครับ เป็น etc ETH นะครับ แล้วไปดาวน์โหลดเฟิร์มแวร์ตัวเก่ามานะครับ ของตัว ETH นะครับ โหลดมานะฮะ โหลดเสร็จนะครับ ก็ทำการอัปโหลดเข้าไปนะครับ ในตัวของเครื่องนะผิดเครื่องนะครับ อัปโหลดไปตัวของเครื่องที่ไหนนะครับ ไปที่ตัวของSystem นะครับ ไปที่อัปเดตนะ แล้วก็เลือกนะครับเฟิร์มแวร์นะครับ เป็นตัวที่โหลดมาใหม่นะครับ เป็นตัวนี้นะ แล้วก็อัปเดตเข้าไปนะครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับ มันจะกลับไป ETH เหมือนเดิม แล้วก็จะสามารถขุด ETHW นะครับ เข้าไปใน Binance ได้นะครับ แบบนี้นะ เข้ามาแบบนี้นะครับขุดเข้ามา ก็จะ เห็นขึ้นเครื่องขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็ขึ้นมา 2 GH ละก็ค่อยๆขึ้นนะครับ มันก็จะ มีแรงขุดเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ต้องรอสักพักหนึ่งถึงจะขุดเต็ม นะฮะ งั้นตอนนี้ก็มีคนหันมาขุด ETHW ค่อนข้างเยอะ ก็ลองเปรียบเทียบกันนะครับ เพราะมันต้องลงเฟิร์มแวร์ใหม่นะครับว่า เราจะ ใช้เหรียญไหนดีระหว่าง ETC นะครับ ก็คือจะเป็น pool นี้นะครับ ETC ใช้ URL นี้นะครับ ถ้าเป็น ETHW นะครับ ใช้ URL นี้นะครับ ก็นำก๊อปมาใส่นะฮะ แล้วลงกลับไปเฟิร์มแวร์เดิมนะครับ เพื่อที่จะขุด ETHW ได้นะครับ นำก๊อปมาใส่ตรงนี้นะครับ ใน setting เนี่ย ETHW นะครับ ตรงนี้ไม่ต้องใส่ 001 ก็ได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันจะขึ้นชื่อ ให้เราเองนะครับ ใน ของ status ของการขุดนะครับ เนี่ยมันจะขึ้นเป็น7CB3 อะไรเนี่ยครับ ประมาณนี้ นะ ก็ประมาณนี้นะครับ ในการ ตั้งค่านะครับ มาขุด ETHW นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า 2 เหรียญนี้รายได้ไหนดีกว่ากันในตอนนี้นะครับ เราก็มาที่นะครับเว็บนะครับ What to Mine นะครับ แล้วเราก็ ใส่แรงขุดเข้าไปนะครับ 2,400 mH ทั้งคู่นะครับ แล้วก็ใส่ไฟเข้าไป 2,000 วัตต์นะครับ ทั้งคู่ แล้วกด calculate นะครับ ก็จะ วัดออกมาให้เราดูนะครับ ตอนนี้ ETHW เนี่ย ก็จะอยู่ที่ประมาณ 7 ดอลลาร์ต่อเดือนนะฮะเอ้ยต่อวันนะครับ 7 ดอลลาร์ต่อวันนะ แล้วก็ ETC อยู่ที่ 6 ดอลลาร์ต่อวันนะครับ ประมาณนี้ ก็ถือว่ายังคุ้มค่าไฟนะครับใน E9 นะ ก็ใครสนใจก็สอบถามมาได้นะฮะ มีคนฝากขายอยู่นะแสนกว่าบาทเองนะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับก็จะ สามารถนะครับ วัดกันได้เรื่อยๆนะ มันก็จะมีการปรับเปลี่ยนในการขึ้น ไปอยู่ที่ระดับแต่ละตัวนะครับ ว่าจะอยู่ที่ระดับไหนที่ราคาสูงกว่ากันนะครับรายได้สูงกว่ากันอยู่ที่ราคาของเหรียญเหรียญนั้นด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับ การตั้งค่าขุด ETHW ก็เท่านี้เองนะครับ ไม่ยากมากนะ ก็กลับมาขุดได้นะครับ เป็น ETHW คืออะไรนะครับ ETHW เนี่ยคือตัวนี้นะครับเป็น Ethereum POW หรือ Proof of Work Ethereum ที่สามารถขุดได้นะครับ เรียกว่า ETHW นะครับ ตอนนี้ก็ ราคานะครับ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 450 บาทต่อเหรียญนะครับ เหรียญก็ค่อนข้างขึ้นดีนะ ราคานะครับ แล้วก็ตัวของตลาดนะครับ ซื้อขายก็จะมีเพิ่มเข้ามาตอนนี้ก็มี huobi นะครับ Gate.io นะ ก็สามารถสมัครแล้วก็เทรดได้นะครับ แล้วก็ใน Binance ก็สามารถขุดได้แล้วนะครับ แล้วก็เก็บใน Binance ได้แล้วด้วยนะ แต่ว่าต้องรอดูต่อไปนะครับว่า Binance จะเปิดเทรดเมื่อไหร่ ถ้า Binance เปิดเทรดผมว่าราคาจะพุ่งได้นะฮะ เก็บไว้ก็ดีนะครับ อันนี้ก็เป็นแค่การประมาณการนะครับ ไม่ได้ฟันธงนะบอกก่อนนะครับ เป็นการประมาณการ ก็ต้องระมัดระวังในการเทรดนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Jay BitcoinMiner นะครับ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่นะครับ เพราะการลงทุนนะครับมีความเสี่ยงนะครับ ที่มันตกลงมา E9 อย่างเงี้ยก็เป็นความเสี่ยงที่เยอะนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ฝากไว้เท่านี้นะ ก็เดี๋ยวมีอะไรอัปเดตก็จะมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับ ส่วนเหรียญเครื่องอื่นๆนะครับ ที่จะให้ขุด ETHW ได้ผมก็ให้ back กลับไปใช้เฟิร์มแวร์เดิมนะครับ ก็จะขุด ETHW ได้แล้วนะครับ แค่นี้เองนะครับ วันนี้ลาไปแค่นี้ครับ สวัสดีครับ